นี่ครับพี่น้องครับ นี่กับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดการเฮ็ดงานเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เริ่มสิเข้าหน้าร้อนแล้ว ปลายหนาวแล้วพี่น้องมีนาแล้ว ของญี่ปุ่นนะครับ เฮ็ดงานในเฮาก็สิโอ้ยร้อน เริ่มเป็นเตาอบแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับร้อนแล้ว ข้างนอกก็สิอากาศเย็นอยู่ดอกพี่น้องครับ ว่าข้างในเฮานี่เอ้ยปานอาบน้ำละลางมื้อ เห็นนะครับ ตัดบักแตงแล้วแล้วก็มาเด็ดใบจังซี่ล่ะพี่น้อง เด็ดใบย้อนยอดนะครับหมุนกันจังซี่แหละแต่ว่างานนี้ก็สิ นี่แหละครับพี่น้อง คลานไปปานเป็ดครับ
ปวดขาแล้ว
<laughs> ซ้ำเป็ดวะ คลานเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะไปจังซี่แหละพี่น้องครับโอ้ย ยามมื้อแลงนี่ได้นวดไว้
แม่นครับ
โอ้ย ปวดขาปวดขา คลานเตาะแตะเตาะแตะจังซี่แหละพี่น้องครับ ไปเทื่อน้อยจังซี่แหล้วพู้นน่ะ ลุกนั่งลุกนั่งคลานไปจังซี่ล่ะ สิว่าลำบากก็ลำบากเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเลือกบ่ได้ครับ นั่งก้มหลายก็ ยืนแหน่ลุกแหน่ไปจังซี่ล่ะไปจังซี่ล่ะ โอ้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ <laughs> ความลำบากกว่าสิได้เงินเพิ่นพี่น้องครับ ได้
เด็ดใบ
เอาอีกแล้วพี่น้องงานเหมาล่ะ <laughs> ไปจังซี่ล่ะ คลานไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
งานสบาย
เฮ็ดไปจังซี่ล่ะ ตัดแล้วก็มาเด็ดใบก็ย้อนยอดไปจังซี่ล่ะ
นั่งไปคานไป
คันบ่เฮ็ดก็พุ่นน่ะรกเออคือ อันนี้ฝั่งนี้เด็ดเอาแล้วพี่น้อง พุ่น ผู้ละร่องผู้ละร่องไปพุ่นน่ะ ความสะอาด ใบมันรกเด็ดออกครับ